เดินธรรมดาไม่ได้ เดินธรรมดาไม่ได้ เดินธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวบ้านบึ้ม โยกโยกกูต้องโดดเด่นกูต้องโดดเด่นกูต้องโดดเด่นเป็นจุดสนใจ
พี่หล่อหรือไม่ ปาดเสยนี่มอไซค์พี่เหรอ
ทรงผมทรงไม้กวาดติดขี้กากนิดหน่อยสาวรักสาวหลงสีผมทรงนี้ขอแม่ย้อม2 ชั่วโมงแม่ไม่ให้ย้อมดิ้นผ้าหน้าร้านเจ้าของร้านอายให้ย้อมฟรีจัสตินอบต.อุบลส่งเข้าประกวด ดูสิครับคุณผู้ชมเด็กไม่เคยได้เล่นทรายมาก่อนในชีวิตแม่น่าสงสารจริงๆนะครับโอ้เอามาถูขาใหญ่เลยทีเดียวเชียวสงสัยจะเป็นสังขังโอ้ยน่ารักน่าชังจริงๆครับกองประสาททรายข้างกองไข่ไอ้หนูเองทำอะไรวะเนี่ยฮะ
สร้างเฟสครับพี่สร้างเฟสละเกงพี่
มึงเอากางเกงวอร์มมาสร้างเฟสเนี่ยนะที่คุณเห็นอยู่นี้คือเด็กชายวรโชติแม่ซื้อเสื้อผ้าให้ใหม่ครับผมยอมอาบน้ำปะแป้งในรอบ2 อาทิตย์เพื่อเสื้อผ้าตัวนี้เลยทีเดียวเชียวครับผมเนื่องจากวรโชติไม่มีน้ำหอมเลยใช้แชมพูถูหลังเสื้อไปนิดหน่อยให้มีกลิ่นอ่อนๆข้อแม้ในการซื้อเสื้อตัวนี้คือวรโชติจะตั้งใจเรียนและเป็นเด็กดีต่อพ่อแม่และนี่แหละครับเด็กชายวรโชติเด็กชายที่จะเติบโตเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยอย่างแน่นอนในอนาคตดูจากการเต้นมาสักชั่วโมงครึ่งมีคนมารุมล้อมวรโชติอย่างมากมายเนื่องจากวรโชตินั้นอาจจะตัวสะอาดที่สุดในงานนี้ก็ว่าได้กินอ่อนๆจากรีจอยขวด50 บาทแหม่บอกเลยว่าหอมชื่นใจไวโจจริงๆสาวๆมารุมล้อมด้านข้างบอกว่าโอ๊ยคนนี้หล่อจังเลยวรโชติก็เลยทำเป็นเนียนเหมือนไม่ได้ยินและเต้นเข้าไปอยู่ข้างๆเธอโอ้เชิบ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 ความตั้งใจของวรโชติในวันนี้คือการที่นำเสื้อผ้ามาอวดในงานบวชและสำเร็จผลมีสาวๆลุมล้อมวันนี้วรโชติทำสำเร็จแล้วได้น้องคนผู้หญิงเสื้อดำคนนี้มาเป็นคู่เรื่องราวดีๆทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากพระคุณของคุณแม่วรโชติรู้สึกซาบซึ้งใจในตัวคุณแม่ยิ่งนักเขาเลยตั้งเป้าหมายจะเป็น engineer อันดับหนึ่งให้ได้ครับ เมื่อวรโชติย่างอายุ 19 ปีวรโชติได้มาร้านเสื้อผ้าในกทมครั้งแรกเป็นร้านเสื้อผ้าที่อยู่แถวจตุจักรเป็นร้านระดับ high-end 3 ตัว 199 วรโชติรีบเลี้ยวเข้ามาและพาแฟนสาวเข้ามาด้วยโอ้โหเอากุจจี3ตัวนี่มีกุจจีวันนี้เลิกงามยามดีคุณผู้ชมทุกท่านมาแห่โชว์ขวดรีจอยไปแล้ววันนี้ผมจะพาเด็กๆนะครับผมน้องๆหนูทั้ง4คนนี้นะครับผมมาอาบน้ำครั้งแรกในชีวิตนะครับผมหน้าโหหน้าตารอเราแต่ไม่มีโอกาสได้อาบน้ำนะครับก็เลยพาเข้าตัวจังหวัดมาอาบน้ำนะครับผมในอ่างอาบน้ำจังหวัดเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะเป็นห้องน้ำสาธารณะเปิดฟรี 24 ชั่วโมงนะครับผมนะบอกเลยว่าวันนี้น้องๆโอ้โหว่ากินตัวหอมแน่นอนครับพ่อแม่ต้องดีใจบางครั้งชีวิตมันก็เศร้า บางครั้งชีวิตมันก็ต้องเจ็บ
ถึงอยู่ไม่ได้
ชีวิตของเรามันต้องสู้กันต่อไปชีวิตเรามีแต่เราเท่านั้นที่กำหนดอย่าให้ใครมาทำให้เราต้องเสียใจหรือทำให้เราต้องไขว้เขว
ก็ต้องอยู่ให้ได้ใช่ไหม พี่ภักไม่เคยรักลิตาเลย ไม่เคยมีครั้งไหนเลย
เมื่อไหร่
ที่พี่มองลิตาแล้วมันมีความรู้สึกอื่นนอกเหนือจากความสงสาร
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่ตู้เสื้อผ้า Shopee จะลดราคา มีคุณผู้ชมทุกท่านขอเข้ามาเยอะว่าให้มาเที่ยวบ้านวรโชติหน่อยครับอยากเห็นบ้านวรโชติว่าเป็นยังไงวันนี้ผมพามานะครับเห็นไหมเสื้อน้ำเงินตัวนั้นยังอยู่สไตล์ห้องของวรโชติก็จะมีกลิ่นอับนิดๆนะครับผมนะติดไฟ RGB 199 จากลาซาด้ายาว 10 เมตรนะครับผมนะแม่เสื้อของวรโชตินั้นก็จะห้อยเรียงรายกันนะครับผมมียุงผ่านหน้ากล้องนิดหน่อยนะพร้อมกับแมงวันตัวเขียวสไตล์ห้องของวรโชตินั้นเป็นสไตล์แต่งห้องแบบฝรั่งเศสนะครับผมอาจจะเป็น mix and ไม่ match แต่ก็บอกเลยว่าเข้ากันอย่างลงตัวมีเก้าอี้ปูนม้าหินอ่อนทาสีเขียวที่วรโชติชอบแล้วก็มีหมวกกันน็อกพร้อมออกศึกพร้อมสัตว์เลี้ยงของวรโชติที่เป็นแมลงวันหัวเขียวประมาณ10ตัวในห้องและหมวกกันน็อกออกศึกที่วรโชติได้สืบทอดมาจากคุณพ่อในที่สุดนั้นวรโชติก็อายุ 25 ปีถ้วนแม่วรโชติได้มอเตอร์ไซค์ครั้งแรกจากคุณแม่เนื่องจากจบการศึกษาแต่คุณแม่ของวรโชติลืมไปอย่างหนึ่งลืมให้เงินคุณวรโชติไปตัดผมวรโชติเลยไม่เคยตัดอีกเลยคุณวรโชติซาบซึ้งในพระคุณที่คุณแม่ซื้อเสื้อผ้าตัวนั้นให้และได้ทำการไล่เบามอเตอร์ไซค์คันนี้หลังจากคันละ
เลย
70,000 วรโชติไล่เบาเหลือคันละ 23,000 และนำส่วนที่เหลือไปขายให้พ่อแม่จากนั้นวรโชติได้ขับมอเตอร์ไซค์ลูกรักมาหาเพื่อนๆและเต้นกันที่เขื่อนเลยทีเดียวและนี่คือโฉมหน้าของเพื่อนๆวรโชติที่พาให้วรโชติมาถึงจุดนี้สไตล์การแต่งตัวแบบวัยรุ่น
ส
taste ดีรีจอยนัดกันมาถ่าย
ที่
TikTok เรียกยอดไลค์ยอดวิวก็ยังลงตัวได้เป็นผู้นำเทรนแต่เหมือนจิ้งเหลนที่ไม่ได้กินข้าว
ว่า วิคนขับผ่านเขินเขิน
แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ทำอะไรถูกใจคุณแต่ถ้าเกิดความสามารถของเขาหรือการกระทำของเขาไม่ได้ไปเบียดเบียนใครก็ไม่ควรทำอะไรพวกเขานะครับขอเป็นกระบอกเสียงให้กับกลุ่มวัยรุ่นรีจอยนี้นะครับว่าการที่เขาล้วงกระเป๋าในกางเกงไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนหรือใครตายแต่กินกายพวกมึงเนี่ยกูรับไม่ไหวจริงๆไอ้ซาด ขอขอบคุณคลิปจากฟอร์มช่าง